ชุมพร กรมการท่องเที่ยวลงพื้นที่ตรวจประเมินมาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชน ณ เครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนอำเภอละแม เพื่อยกระดับศักยภาพและสร้างมาตรฐานให้กับการท่องเที่ยวในพื้นที่ ชุมพร วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์เก้า นาฬิกา กรมการท่องเที่ยวพร้อมด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งรวมถึงดรสุรินทร์ เหล่าภัทรเกษม ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร ได้เข้าตรวจประเมินเพื่อรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชน ในพื้นที่อำเภอละแม การตรวจประเมินเริ่มต้นที่ ครัวหิวชั้น ซึ่งเป็นจุดแรกที่คณะกรรมการใช้เป็นสถานที่ในการนำเสนอข้อมูลและเอกสาร จากนั้นได้ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆของชุมชน โดยมีจุดแวะสำคัญคือ ศูนย์เรียนรู้สวนบุญเลี้ยง หมู่ที่ สาม ตำบลทุ่งหลวง และคาเฟ่บ้านสวนแอดสวนจุฑาวดี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการท่องเที่ยวที่นำเสนอ ในการนำเสนอข้อมูล ทางชุมชนได้อธิบายถึงแนวทางการดำเนินงาน และตอบข้อซักถามจากคณะกรรมการอย่างละเอียด ก่อนจะพาคณะลงพื้นที่เพื่อสัมผัสบรรยากาศจริง และชมกิจกรรมต่างๆ ภายหลังการตรวจประเมิน คณะกรรมการได้สรุปผล และให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์แก่ผู้แทนเครือข่ายการท่องเที่ยวชุมชนอำเภอละแม เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาการท่องเที่ยวของชุมชนให้ได้มาตรฐานยิ่งขึ้นในอนาคต ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้การท่องเที่ยวโดยชุมชนของอำเภอละแม มีความเข้มแข็ง และเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป กดกระดิ่ง และติดตามข่าวสารจังหวัดชุมพรก่อนใคร อย่าลืมเลือกเป็นรายการโปรด จะได้ไม่โดนการปิดกั้นการมองเห็นจากทางเฟซ